ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ของลูกแก้วพาปัง
วันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ วิ่งรูด สอง กับ เก้า ฟัน สอง เจาะ สองสี่ สองหก สองเก้า เก้าสี่ เก้าหก และ หกสี่ ชุดจับวิน สี่หก สองเก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้วพาปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ